เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดที่ฮอดเนาะทุกคนเนาะ
ปัน
อาญาเพิ่นเนาะ อาญาเพิ่นก็มาอ่า เพิ่นสมัครเองก็ ให้เกี่ยวเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็บ่ให้เกี่ยวแหละ สบายดีสบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ฝั่ง ไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ ไปเกี่ยวข้าวเนาะทุกคนเนาะเมื่อเกี่ยวข้าวอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเกี่ยวข้าวซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะทุกคนเนาะ เมื่อนำกันคือเก่าเนาะทุกคนเนาะนี่ สองคน
สบายดีพี่น้อง
นี่ เห็นบ่รถที่เราจะเดินทางเดินทางรถจักรเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็สั่นแล้วก็ไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันเขางามเนาะทุกคนเนาะนี่ งามขนาดมัน ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเนาะพี่น้องเนาะ ทางใดฮะ นี่บ่
แม่เลย
อ่า นี่เนาะพี่น้องเนาะไม่ใช่ ฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ ทางลง บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ
เที่ยงอะไรต่างก็อะไร ปันพระ อะไรปันแต่เธอเจ๊ แต่เรา โอ้ ก็มันต่างกันอย่าง นะ
เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดที่ฮอดเนาะทุกคนเนาะ นี่เถียง รถเราอันนี้ก็จะเป็นกองเขา เขาจะเกี่ยวให้นี่เนาะทุกคนเนาะ เมื่อวานเราเกี่ยว เกี่ยวอยู่พุ่นเนาะเกี่ยวอยู่พุ่นก่อนเราจะไปเกี่ยวอยู่พี่ มันห่มเมื่อวานนี่มันแดดเนาะหายบักไงเนาะพี่น้อง โอ้เห็นมาทุกคน กว้างขนาดเนาะพี่น้องเนาะ คนเมื่อวานก็เป็น สี่สิบคนเนาะทุกคนเนาะเกี่ยวได้ น้อยๆเองเนาะมันเข้าเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เสียงจักปันเข่าคุณรุ่นอยู่เนาะทุกคนเนาะ ไปเราจะไปลงไปเกี่ยวเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะพี่น้องคน เกี่ยวก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ อันนี้ก็ไม่อาญาเพิ่นเนาะ อาญาเพิ่นก็มา
มาเกี่ยวซอย
เพิ่นมาลิ้นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า เฮาก็บ่ให้ลงเกี่ยวแต่ว่าเพิ่นก็อยากลงเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เพิ่นสมัครเองก็ ให้เกี่ยวเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็บ่ให้เกี่ยวแหละ เฮาให้เพิ่นเกี่ยวประมาณ เจ็ดแปดโมงเฮาก็ให้เพิ่นขึ้นแล้วเนาะ เพิ่นมาลิ้นนำโดนเถื่อ
สองพัน
อาญาเพิ่นก็เกี่ยวใส่เกี่ยวใส่เนาะพี่น้องเนาะโอ้
อันนี้ก็ตอบปั๊บเลยนะ พวกมันก็เท่าแล้วที่หาสิมาปีแล้ว ว่าตัวจริง อาก้อย คนมัดเองวันนี้เหรอ นี่คนมัดเองเด้อคนมัดเองเดี๋ยว น้องอยู่บ้านใด บุญแห้งนะ คือมามาคือเขาบุญแห้งเลย มันมาหอดเลย
อันนี้แล้วเนาะ
เอา
บุญเติบลงแล้วเนาะ
โอ้ กระเป๋าหัวหนึ่งหัวกระเป๋าโอ้ เดิน มันทำ
เอาบ่มัน เออ มาเลย ไปเลยเลย ปั้นเข้าแล้วนะศพเมื่อวานนี่นี่
ตอนนี้ก็ อาญาเพิ่นก็ยังบ่ทันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บอกให้เพิ่นขึ้นเนาะเพิ่นก็ว่า เกี่ยวอีกจักหน่อยจั่งขึ้นเนาะ เพิ่นเกี่ยวกับพ่อเฒ่าเราเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเขาเจ้านั่งเกี่ยวเลยทุกคนเห็นบ่ เพิ่นนั่งเกี่ยวกับพ่อเฒ่าเราสองคนเนาะ เพิ่นบ่ได้ยืนเนาะแบบว่าเจ็บแอวเนาะทุกคนเขาเตี้ย เพิ่นก็เลยพากันนั่งเกี่ยว เดี๋ยวอีกประมาณจักหน่อยเพิ่นก็สิพากันขึ้นเนาะทุกคนเนาะ
ตอนนี้ก็ อาญาเพิ่นก็ขึ้นแล้วทุกคนเนาะ มันสิบโมงแล้วพี่น้องเนาะเฮา เพิ่นบ่ได้ขึ้นเองดอกพี่น้องเนาะ เฮาก็บอกว่า ขึ้นเด้อมันสิบโมงแล้วสิบโมงครึ่งแล้ว เพิ่นก็ขึ้นเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นขึ้นกับพ่อเฒ่าเฮาเนาะให้ว่าพี่น้อง นี่ อีกจักหน่อยเฮาก็จะขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ยังประมาณสามสิบนาทีสิบเอ็ดโมงเฮาจะขึ้นเนาะทุกคน นี่เนาะพี่น้อง คนเกี่ยวทางหลังกันเนาะ เฮาก็เกี่ยวนำหน้าก่อนเนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้านำหลังก็ สองสี่หกคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้ขึ้นมาเป็นทีมห้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หลายเติบเนาะทุกคนเนาะนี่ก็ได้ประมาณ แต่นี่เนาะแต่นี่ไปพุ่น ยังอีกครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิบ่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ไปเราจะขึ้นไปกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ตะเว้นกับประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะทุกคนเนาะ ไปไปกันเลยพี่น้อง
มาเด้อ เอฟ ซี มาสุขุสุคนมากินข้าวนำกันเด้อ อาหารเฮามื้อนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ ลาบไก่พี่น้อง แล้วก็ น้ำต้มเนาะพี่น้องแก้มกับผักพี่น้อง มื้อนี้อยู่ บรรยากาศอยู่เทิงเถียงเนาะพี่น้องเนาะ ลมปล่อยๆอยู่กับหลายคนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มากินข้าวเนาะสิบสองคนเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายๆคนมันจั่งแซ่บอ่าคันซั้นแล้วก็เฮาก็สิขอตัวกินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ
อ่ะหลังจากที่ว่ากินข้าวกินน้ำอิ่มก็เฮาสิจบคลิปไว้เท่านี้ทุกคนเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เฮาตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ ไว้พบกันวิดีโอหน้าเด้อพี่น้องเด้อ